สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาดูต้นกล้าที่เราเพาะไว้เมื่อตอนคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมได้สอนวิธีการเพาะ หรือการใส่ปุ๋ยต้นกล้าไปเมื่อกี้นะครับ วิธีการใส่ปุ๋ยของผมที่ผมใส่ไปรอบแรกนะครับ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ รากเขาจะได้ตามที่เราใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับ อันนี้ต้นกล้าตัวนี้ได้อายุประมาณ 16 วันนะครับ 16 วันตั้งแต่วันที่เราเพาะนะครับ ต้นกล้านะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยต้นกล้านะครับ ตอนที่ผมใส่ปุ๋ยไปก็ต้นกล้าได้อยู่ประมาณ 7 วันนะครับ วันที่ 8 เราก็ใส่ต้นกล้านะครับ ตัวนี้คือของเขาก็จะมีใบเลี้ยง ใบเลี้ยงตอนที่เราใส่ปุ๋ยไป 2 ใบนะครับ ตัวนี้มีใบจริงอยู่ประมาณ 4 ใบนะครับ ขึ้นมา ตัวนี้ก็คือสามารถที่จะนำลงกล่องได้เลยนะครับ สำหรับที่เราเพาะเอาไว้นะครับ ตัวนี้เป็นต้นกล้าที่พร้อมที่จะลงกล่องนะครับ กำลังแบบสวยเลยนะครับ ถ้าลงกล่องตอนนี้ก็คือน้องจะโตไวนะครับ เพราะว่ารากเขาก็ค่อนข้างที่จะยาวแล้วนะครับ เป็นแบบนี้เลย รากของเขาก็สมบูรณ์ขาวนะครับ อันนี้คือพร้อมลงกล่องแล้วนะครับ ที่เราทำการใส่ปุ๋ยอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะพามาดูตัวนี้เป็นกรีนคอสเหมือนกันนะครับ กรีนคอสตัวนี้ของเราก็ได้อยู่ประมาณ 25 วันนะครับ ตัวนี้เป็นกรีนคอสที่เราทำการลงกล่องแล้วนะครับ รากค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ขาวนะครับ รากของต้นผักกาดคอสนะครับ ช่วงนี้หลายๆ คนเพื่อนๆ นะครับ พากันสนใจในการปลูกผักหรือฮิตกินผักไฮโดรโปนิกแบบตามกระแสนะครับ ช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะหันมากินผักเพื่อสุขภาพเยอะ แล้วก็ปลูกเองเยอะนะครับ ในการกินนะครับ ในการปลูก สนใจในการปลูกนะครับ อันนี้ก็เป็นผักกาดหอมนะครับ ผักกาดหอมบ้านเรานะครับ แต่ว่าผมทำการนำมาปลูกโดยระบบใช้แบบน้ำนะครับ แบบระบบไฮโดรโปนิกนะครับ ตัวนี้เป็นผักกาดหอมนะครับ ผักกาดหอมบ้านเรานะครับ ค่อนข้างที่จะกำลังสวยงามนะครับ ตัวนี้ก็เป็นผักกาดหอมเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นช่วงรากนะครับ ก็กำลังจะเติบโตนะครับกำลังจะสวยงามนะครับ อายุงานก็เท่าๆกันนะครับ ไล่ๆกัน ไล่เลี่ยกัน อายุก็ประมาณ 25-26 วันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เราเพาะเอาไว้หรือลงกล่องไว้นะครับ ค่อนข้างตัวนี้ก็กำลังจะสวย ตัวนี้เป็น เรามาดูรากกันเลยนะครับว่าสวยไหม ก็รากค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ขาวนะครับ ขาวครับ บรรยากาศหน้าร้อนช่วงนี้ที่คนจะปลูกผักก็โตช้าหน่อยนะครับ อายุงานเก็บเกี่ยวปกติช่วงแบบอากาศเย็นๆก็จะอยู่ประมาณ 30-35 วันถึงจะเก็บขายได้นะครับ แต่ส่วนมากถ้าเป็นบรรยากาศร้อนก็จะช้าหน่อยนะครับ ในการเก็บหรือผักโตช้านะครับ ตอนนี้เราทำการ เดี๋ยวผมให้ดูอีกตัวหนึ่งว่าที่ผมเพาะเอาไว้เป็นผักชีนะครับ ผักชีที่เราจะเพาะไว้กินเองนะครับ ผักชีกับต้นหอมนะครับ เพื่อที่จะแบบใช้ในครัวเรือนประจำวันชีวิตประจำวันในการเพาะ หรือวิธีการเพาะก็ง่ายๆนะครับ สนใจก็เข้าไปดูในตัวที่เราสอนไว้นะครับ ตัวนี้เป็นผักชีนะครับ วิธีการเพาะสนใจการเพาะก็เข้าไปดูได้เลยครับ ตัวนี้ก็กำลังที่จะแบบสวยนะครับ ตัวนี้ได้อยู่ประมาณ 30 กว่าวันนะครับ ค่อนข้างที่จะโตช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าเราลงกล่องช้าไปหน่อยนะครับ เลยทำให้ต้นกล้าเขายังไม่โต แต่ว่ารากค่อนข้างที่จะยาวนะครับ ยาวแล้วเนี่ยนะครับ ขาวใสนะครับ สวยงามมากเลยนะครับสำหรับผักชีบ้านเรานะครับ ก็คือรากเขาค่อนข้างที่จะแบบกำลังที่จะเจริญเติบโตนะครับกำลังหากินแบบโตไวนะครับ แบบเนี้ยเนี่ยรากเขานะครับ ค่อนข้างที่จะสวยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่แบบสนใจเพาะหรือสนใจแบบปลูกนะครับ ให้เข้าไปดูที่ลิงก์หรือกดเข้าไปติดตามไว้นะครับ จะมีการเพาะการใส่ปุ๋ยนะครับ ทุกขั้นตอนในการเพาะนะครับ วิธีการง่ายๆสำหรับมือใหม่ที่สนใจที่จะปลูกผักกินเองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวนี้เพิ่งลงน้องไปเมื่อวานนะครับ จะเป็น Baby Cos นะครับ ค่อนข้างที่จะออกแดงๆหน่อยนะครับ Baby Cos นะครับ อายุก็ได้อยู่ประมาณ 13 วันนะครับ ผมก็ลงกล่องแล้วเพราะว่าน้องมีใบเลี้ยงแล้วนะครับ ตัวนี้ เนี่ยนะครับ ก็ลงไปเมื่อคืนนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นเบบี้จะโตช้าหน่อย แต่ว่าถ้าเป็นคอสที่เราลงก็แป๊บเดียวน้องก็โตนะครับ ตอนนี้ก็โตแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะรออีกสัก 2 สัปดาห์ก็น่าจะได้เก็บเกี่ยวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรอช่วงตัวนี้ก็จะเป็นการที่หากล่องมาลงนะครับ หากล่องมาลง แล้วก็ทำการลงกล่องผสมปุ๋ยครับ นี้ผมใช้กล่องปลาแซลมอนขนาดก็ประมาณ 8 ต้น กล่องปลาแซลมอนก็ขนาดน้ำก็จะอยู่ที่ 39 ลิตรนะครับ 39 ลิตร จะปลูกได้อยู่ประมาณ 6 หลุม เฮ้ย 8 หลุมนะครับสำหรับ 8 หลุมตัวนี้ ถ้าเราทำแบบนี้ก็คืออยู่ที่ต้นกล้าด้วยว่าผักของเราจะมีใบใหญ่หรือเปล่านะครับ ถ้าสมมติว่าใบใหญ่เกินเวลาที่น้องแตกพุ่มขึ้นมา มันจะทำให้ผักเราแบบไม่สวยงามนะครับ ถ้าเราทำแบบนี้เวลาที่ผักเขาโตขึ้นมานะครับ ใบเขาก็จะไม่ชนกันนะครับ วัดขนาดของใบก็อยู่ประมาณตัวนี้พอดีนะครับ ในการที่เราจะดูแลเขาโดยง่ายนะครับ ระบบแบบสมมติว่าเป็นผักคอสแบบนี้จะทำให้ใบมันชนกันได้ หรือทำให้ผักเราเหลืองนะครับ แย่งปุ๋ยกัน ถ้าสมมุติว่าเราเจาะเยอะกว่านี้นะครับ ผมไม่แนะนำให้เราเจาะเยอะนะครับ ให้เราเน้นขนาดอยู่ที่กล่องปลาแซลมอน ให้เราเน้นขนาดอยู่ที่ 8 ต้นต่อกล่องนะครับ 8 ต้นต่อกล่อง แต่ถ้าเราเจาะเยอะกว่านี้ก็เน้นที่ครึ่งช่ายนะครับ ให้เราปลูกครึ่งช่าย ตัวนี้คือผมลองทดลองดูว่า 2 ต้นตัวเนี้ยน้องสามารถที่จะแย่งปุ๋ยกันหรือเปล่านะครับ 2 ต้นนะครับ ในกระถางเดียวกัน ดูเลยครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ 2 ต้นในกระถางเดียวกัน แต่ว่าน้องก็โตเท่าๆกันนะครับ ไล่เลี่ยกันเลยกำลังสวยนะครับกำลังสวยงามนะครับ อันนี้ก็กำลังแบบโตพอดีนะครับ อายุก็ไล่ๆกันนะครับ ก็เพาะง่ายๆ ฝากเพื่อนๆนะครับ ฝากติดตามกดติดตามนะครับ จะมีคลิปหน้าลงให้นะครับสำหรับวิธีการเพาะทุกอย่างขั้นตอนทุกอย่างนะครับ สอนแบบจับมือใหม่หัดปลูกนะครับ คนที่สนใจปลูกผักเพื่อที่จะไว้กินเองนะครับ ไม่ยากเลยสำหรับมือใหม่ที่สนใจจะปลูกผักนะครับ เราจะสอนทุกขั้นตอนในการให้เพื่อนๆแบบกินผักโดยที่ตัวเองปลูกแบบระบบไฮโดรโปนิก ระบบน้ำนิ่งนะครับสำหรับที่ปลูกอยู่ในกล่องนะครับ ค่อนข้างที่จะแบบปลูกกินเองปลอดสารพิษนะครับ ทุกวันนี้ก็เพื่อนๆก็หันมาทำการกินผักที่ตัวเองปลูกเยอะมากเลยนะครับ สำหรับผมก็ฝากเพื่อนๆติดตามในช่องด้วยนะครับ Subscribe ไว้นะครับ ฝากติดตามกดติดตามในช่อง YouTube ไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็คือผมขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆได้ดูครับ สวัสดีครับ